นางเอกตัวท็อปเมืองไทย สร้างมูลค่าสื่อ หกสิบห้า ล้าน หลังบินลัดฟ้า ดูแฟชั่นโชว์ สาวไทยสร้างตำนาน ทำเงินมหาศาล เป็นสาวไทยอีกหนึ่งคนที่ขยันสร้างตำนาน สำหรับญาญ่า อุรัสยา โดยเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ญาญ่าได้บินลัดฟ้าไปร่วมงานหลุยส์วิตตองที่ปารีสแฟชั่นวีค ซึ่งเธอไปในฐานะ Vendor House ของหลุยส์วิตตองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และทุกๆครั้งที่ไปบอกเลยว่ายาย่าเองก็ทำให้แฟนคลับฮือฮา นอกจากชุดสวยๆที่ได้เห็นแล้ว ยังมีโมเมนต์กับคนดังมากมายร่วมเฟรมถ่ายรูปกันในงานนี้ ญาญ่าได้สร้างมูลค่าสื่อไปได้มากถึง หกสิบห้า ล้านบาท เป็นยอดที่ไม่น้อยเลย จากภาพรวมแฟชั่นวีคครั้งนี้ สาวซุปตาที่ทำยอดสูงสุดคือโรแบ็คพิงค์กับยอด สิบจุดสอง ล้านดอลลาร์ หรือราว สามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท